ตลาดสดพระรามสี่
รวมด้วยช่วยขายโดย น้ำหอมมาดามฟิน ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ชนิดน้ำและผง
มาหมดแล้วเดี๋ยว อย่าอย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้มวยเค้กมาแล้วถ่ายก่อนได้ลงโซเชียล
พี่หนูไม่เอาอ่ะตัดทำไมอ่ะเนี่ยแหว่งอ่ะแหว่งอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามพี่เอได้ยัง
ได้แล้ว
เอออ่ะพี่เอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำภาพเลยอย่าเพิ่งสิ
เออเออเออวางวาง
โอ้โห
ทำท่าจะดูดพออย่าเพิ่งดูดอย่าเพิ่งดูด ทำท่าอย่างนั้นพอทำท่าอ่ะเนี่ยยิ้มหนึ่ง
สอง
ทำหน้าดีๆทุกคนเลยอ่ะ
โอ๊ย ฉันถามเธอเลยนะ
อืม
หมวยเล็ก
ครับ
เวลาไปกินข้าวกับตาบอลเนี่ย
ค่ะ
ทำห้ามเขาแบบนี้ไหมเขากำลังจะกินเข้าปากแล้วบอกหยุดพี่บอลอย่าเพิ่งกิน
เขาก็จะไปอยู่นิ่งๆก่อนเขารู้ไงไม่ต้องบอกเลย
เธอให้ว่าที่สามี
บอกว่า
ง้างไว้ก่อน
ไม่บอกพี่อย่าแตะตั้งแต่ต้น ถ่ายก่อนแล้วค่อยกิน
แล้วก็กินชม
ท่านผู้ชม
เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้ไหมไปนั่งคาเฟ่กับเพื่อนหรือว่าไอ้คนแบบเนี้ยกำลังจะเอาอะไรเข้าปากแล้วบอกหยุดก่อนต้องถ่ายรูปก่อนเหมือนเป็นบาปถ้ากินก่อนเนี่ยบาปหนามาก
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อืม
เจ๊
มันห้ามอยู่นะเมื่อไหร่จะกินได้
แหมสมัยนี้นะเขาก็ต้องถ่ายลงโซเชียลก่อนป่ะเชื่อไหมว่าบางคนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมีรายได้กับการถ่ายรีวิวทั้งอาหารทั้งที่เที่ยวถือว่าเป็นช่องทางการหาเงินที่ทุกคนสามารถทำได้แบบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
เค้กร้านไหนอร่อยจังเลย
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยเจ๊ที่ถ้าเราถ่ายกันปั๊บแล้วเนี่ยนะพอเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยนะคนจะต้องถามเลยบอกว่าเฮ้ยมันคือร้านไหน
เค้กร้านไหนอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่ามีอยู่ร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านคาเฟ่เล็กๆแต่ว่าน่ารักมากๆอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเขาเนี่ยนะเป็นคาเฟ่แต่
อืม
คนรีวิวอาหารเยอะมากทีเดียวค่ะจะเป็นเมนูอะไรลองตามรถเมล์ไปดู
อ้าว
วันนี้เราพามาเที่ยวคาเฟ่ลับของคุณช่อสาวอุดรคนนี้นะครับที่หลงรักในความคลาสสิกของบ้านเกิดตัวเองจนต้องนำมาอวดให้นักท่องเที่ยวได้แวะมาชมกันแหละครับ
เดี๋ยวนี้ก็จะมีร้านน่ารักน่ารักมีดีไซน์แล้วก็มีอะไรดีๆอยู่อย่างที่ร้านนี้ I am Champ ค่ะมาถึงปั๊บเราจะได้เห็นอุดรในอดีตที่ผ่าน
ก็เป็นภาพเก่าของเมืองอุดรค่ะ บางภาพก็จะมาตั้งแต่ยุคสองห้าสี่สิบกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
หรือว่าก่อนหน้านั้น ก็จะเป็นมุมต่างๆ ตลาดสมัยก่อนเป็นยังไง วงเวียนสมัยก่อนเป็นยังไง เราก็จะถ่ายภาพเก็บเอาไว้ค่ะสมัยก่อนเวลาไปไหนมาไหนเงี้ยค่ะ
อืม
มันยังไม่มีรถเมล์หรือว่าสามล้อเครื่อง
อือหือ
ก็ใช้เป็นสามล้อถีบแทน
อ๋อ แล้วก็เป็นตึกแบบเรือนไม้เก่าๆเป็นตึกแถวเก่าอันนี้ยังมีอยู่ไหมคะหอนาฬิกาทุกวันนี้ในอดีต
ใช่ ค่ะ ตัวนี้อยู่ค่ะ อยู่แต่ว่าสูงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นดิจิตอลหมดแล้ว
เอ้ยรถเมล์สมัยก่อนที่นี่มีรถเมล์ด้วยเหรอ
รถเมล์ตัวนี้จะเป็นรถเมล์ข้ามอำเภอ
เออค่าบริการยังไงอะสมัยก่อน
ใช่ สมัยก่อนนี่ถ้ารถเมล์ถ้าจำไม่ผิดสามบาทสองบาทประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้น้ำมันค่ะปั๊มน้ำมัน
อ๋อปั๊มน้ำมันแต่ก่อนเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ
คือแบบ ไม่ใช่ปั๊มหลอดธรรมดาด้วยคือปั๊มหลอดเป็นถังน้ำมันเลยแบบนี้ถังกลมถังน้ำมันลิตรแล้วก็ตั้งกลางแจ้งไปเลยแล้วก็มีมีร่มแบบ
ใช่
ร่มชายหาดเออน่ารักดีเนาะ
ค่ะ
แฮ่ในร้านนอกจากจะมีภาพเก่าเมืองอุดรให้เบิ่งกันแล้วนะครับ ยังมีมุมขายเสื้อผ้าให้ได้ช็อปกันอีกด้วยนะเออ
ที่บ้านเนี่ยจะทำเป็นเสื้อผ้าที่ออกแบบมาเป็นสำหรับผู้สูงวัย เราเองก็ชอบผ้าประมาณนี้ด้วย เราก็เลยว่าเอ๊ะวัยรุ่นน่าจะชอบมาใช่
ให้แบบว่าเป็นแบบเด็กๆน่าจะใส่ได้วัยรุ่นน่าจะใส่ได้อะไรอย่างนี้แต่ใช้ผ้าอันเดิมที่ที่บ้านมีอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ใส่แบบนี้มีความคิ้วๆน่ารักน่ารักสีแบบว่าแบบ earth tone เบาๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โปร่งๆสบายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เป็น earth tone ค่ะเพราะว่าเมืองไทยก็น่าอากาศร้อนค่อนข้างร้อนหน่อยค่ะ
ใช่ มีทั้งแบบตัวสั้นตัวยาวเป็นเดรสก็มีเป็นเสื้ออย่างเดียวก็มีนะแล้วก็มีมาสด้วยแล้วก็มีซับในให้เรียบร้อยเลยแต่เป็นผ้าลูกไม้ก็จะได้แบบว่ากิ๊บเก๋สักนิดนึง
ใช่ ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือเมนูอาหารนะครับที่นักชิมหลายคนต่างแวะมารีวิว ไม่ว่าจะเป็นคั่วกลิ้งเอยกระเพราทะเลเอยอุ้ยล้วนแล้วแต่อร่อยจนต้องร้องว่าแซ่บอีหลี delicious กันเลยทีเดียวล่ะครับ
อาหารการกินของเราบอกเลยว่าที่นี่ขึ้นชื่อมากไม่ว่าจะไปดูรีวิวจากที่ไหนก็แล้วแต่พูดเรื่องอาหารกันหมดเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันคือ
จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรโบราณค่ะ ที่บ้านทำทานอยู่แล้วค่ะตั้งแต่รุ่นคุณยายแหืละเป็นซอสปรุงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม
เราก็ทำกินง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยว่าเออเออลองเอามา
ค่ะ เราก็เลยเอามาทำเป็นหนึ่งในเมนูที่ร้านเพราะเป็นหมูคุโรบุตะ
เป็นเมนู ใช่ค่ะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ปรุงรสให้แล้วแล้วก็แบบว่าหมูเขานุ่มมากจัดจ้านในย่านนี้มากจริงๆ
เป็นประมาณนั้น
แหมหมวยเล็ก confirm ขนาดนี้ต้องแวะไปลองแล้วล่ะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ ชื่อว่าร้านแอมแชมป์คาเฟ่ติดต่อทางเพจก็ได้ หรือจะโทรสอบถามก็ได้เลยเด้อพี่น้อง
เรายังต่อเนื่องมาจากที่อุดรไงคะคุณผู้ชม จะบอกว่าร้านที่รถเมล์ไปนั้นถือว่าเป็นร้านที่ผสมผสานความชอบของคนในครอบครัวได้แบบลงตัวมากทีเดียวคือน้องชอบเป็นเจ้าของคือชอบทำร้านกาแฟ
ค่ะ เออ
อืม
แล้วก็เสื้อผ้าลายลูกไม้เนี่ยเป็นธุรกิจครอบครัวเอามารวมอยู่ที่เดียวกัน
นั่นเอาโอ้
แล้วที่บ้านชอบถ่ายรูปมีรูปเก่าตั้งแต่สมัยอดีตก็เอามารวมอยู่ที่เดียวกันกลายเป็นว่ามันเป็นไอเดียที่ดีเพราะว่ามาทีเดียวแล้วได้แบบหลากหลายมุมมองไงพี่
มาแต่งอีก โห ชิคจริงๆแล้วเนี่ยนะภาพถ่ายภาพเดียวเนี่ยเล่าเรื่องได้หลายอย่างเลยอย่างภาพเมืองอุดรในอดีตที่ร้านเขาเนี่ยนะคะแล้วก็เห็นการนั่งรถเมล์ข้ามอำเภอถนนหนทางที่ยังไม่สะดวกสบายเหมือนในปัจจุบันมันเล่าเรื่องทำให้เราจินตนาการไปได้เยอะเลยทีนี้ใครอยากไปเห็นอุดรในอดีตนะไปเลยไปที่ร้านนี้
เออ จริงๆ อืม อืม
I am Champ ของน้องช่อไปได้เลยค่ะ
เรื่องกินนะครับยังไม่หมดนะคุณผู้ชมช่วงหน้าจะพาไปชมสวนดอกไม้ถ่ายรูปกับดอกไม้และก็กินดอกไม้
ห้า หวานหวาน
จะเป็นที่ไหนพักสักครู่เดียวครับ
ตลาดสดพระรามสี่